สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชม รับฟัง เฮียจังพาสยอง บ้านผีหวง ผลงานจากธามาดา พินโยกับสุนทรีมองหน้ากันด้วยแววตาอาฆาต ทั้งสองถลึงตาโต้ตอบกันอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงหันหลังให้กัน นับตั้งแต่นี้ไปพวกเขาจะไม่ขอร่วมโลกด้วยกันอีก พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนัก ทั้งสองอาจอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ร่วมโลกเดียวกันมานานแล้ว พินโยอยู่ในโลกของมนุษย์ ส่วนสุนทรีอยู่ในโลกของวิญญาณ ที่สำคัญทั้งสองไม่ถูกชะตากันอย่างแรง สองเดือนก่อนพินโยขับรถเข้ามาในซอยนี้ เพื่อหาบ้านมือสองอยู่อาศัยสักหลัง มรดกที่ได้จากพ่อแม่ผู้ล่วงลับและเงินเก็บหอมรอมริบในธนาคารมาหลายปี มากเพียงพอที่จะทำให้เขาย้ายจากห้องเช่าในอพาร์ตเมนต์มาหาซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้สักที ในที่สุดเขาก็มาสะดุดตากับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังเล็กๆ หลังหนึ่งเกือบสุดซอย ประกาศขายและความร่มรื่นน่าอยู่ของตัวบ้านทำให้เขาไม่ลังเลที่จะโทรศัพท์หาเจ้าของเก่าเพื่อติดต่อซื้อขาย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาพินโยก็ได้ย้ายข้าวของเข้าไปอยู่ในบ้านสมปรารถนา ตกแต่งเครื่องเรือนและสวนอยู่หลายวัน จนบ้านร้างกลายเป็นวิมานน้อยๆ อันที่จริงดูเหมือนทุกอย่างไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ และพินโยก็คิดเช่นนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับสุนทรี คืนหนึ่งพินโยนอนหลับอยู่บนห้องนอน ก็ฝันเห็นภาพว่ามีผู้หญิงสาวอายุไล่เลี่ยกันตามมายืนอยู่ที่ปลายเตียง แม้ผู้เยือนจะไม่ปรากฏตัวด้วยท่าทางแลบลิ้นปลิ้นตาหรือแหวกอก จนเห็นตับไตไส้พุง แต่ด้วยสีหน้าซีดขาว เสียงพูดเย็นเฉียบ ก็ทำให้เดาไม่ยากว่าแขกไม่ได้รับเชิญในยามรัตติกาลเป็นอื่นใดไม่ได้นอกจากผีเท่านั้น ที่นี่บ้านของฉัน เสียงเย็นยานคางของสุนทรี ปลุกให้ชายหนุ่มลุกขึ้นมานั่งอยู่บนเตียงอย่างงงๆ
พูดแล้วขนลุก
ผิดบ้านแล้ว เจ้าของนอนอยู่ที่นี่ไม่เห็นหรือไง
บ้า
ที่นี่บ้านของฉัน ผีที่ปลายเตียงย้ำชัด ฉันเคยอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี จนกระทั่งวันที่ฉันผูกคอตายในบ้านหลังนี้ และบ้านถูกธนาคารยึด ฉันก็สิงสู่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าธนาคารจะขายให้ใครต่อใคร ก็ไม่ยอมทั้งนั้น ไม่มีใครซื้อบ้านหลังนี้อยู่ได้เกินหนึ่งเดือนหรอก เพราะฉันเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
พูดแล้วขนลุก
เจ้าผีขี้ตู่เอ้ย พินโยลุกขึ้นจากเตียงอย่างหงุดหงิด ฉันไม่ได้เสียเงินซื้อบ้านมาเป็นล้าน
บ้า
มาซื้อบ้านเพื่อให้ผีมาไล่นะ แต่ก่อนบ้านนี้เธออาจจะเคยอยู่มาก่อน แต่ตอนนี้คนที่ถือโฉนดคือฉัน
โอเคนะ
แต่บ้านหลังนี้ของฉัน
บ้า
เสียงสุนทรีอ่อนลง นี่นางผี พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ปลุกชาวบ้านขึ้นมาไล่ตอนกลางคืนมีความสุขนักหรือ ร่างโปร่งใสที่ปลายเตียงยืนอึ้งไปพักหนึ่ง นี่เธอไม่กลัวผีเหรอ ไม่กลัว เตะก้นมาเยอะแล้วด้วย พ่อฉันเปิดร้านขายโลงศพ กลัวหน่อยน่า มันเป็นธรรมเนียมนะ บอกว่าไม่กลัว อยากโดนเตะนักเหรอ สุนทรีเลิกคิ้ว อย่างจนใจ แล้วนั่งลงบนเตียงด้วยท่าทางเหนื่อยอ่อน ดูเหมือนว่าพินโยจะได้ยินเสียงถอนหายใจของเธอด้วย ตั้งแต่ฉันเป็นผีมานานก็เพิ่งเคยเจอเธอคนนี้แหละ ที่ไม่กลัว จริงอย่างที่พินโยบอก บ้านเดิมของชายหนุ่มย่านตลิ่งชันเป็นร้านขายโลงศพและยังขายพ่วงบริการฉีดยาศพ อาบน้ำตกแต่งศพ ช่วยขนส่ง และให้คำแนะนำจิปาถะอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องศพ พินโยนอนอยู่ในบ้านเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่คิดสืบทอดกิจการรายได้งามนี้จากพ่อแม่เมื่อท่านจากไป แต่มรดกอีกชิ้นที่เขาได้จากบ้านเดิมคือไม่กลัวผี เพราะเขาเองเจอผีลูกค้ามาวนเวียนอยู่ในบ้านตั้งแต่เด็ก ประเภทว่า
บ้า
เปิดตู้เย็นก็เจอ เข้าห้องส้วมก็เจอ นั่งดูทีวีด้วยกัน ก็เจอมาหมดแล้ว นานวันเป็นความเคยชิน สำหรับพินโย เขายืนยันได้ว่าตัวเองไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายกับผีผีพวกนั้นเลยสักนิด แต่ยกเว้นกับสุนทรี เช้าวันถัดมา พินโยตื่นเช้า ระหว่างยืนแปรงฟันอยู่หน้ากระจกนั่นเอง เขาเห็นร่างซีดจางร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ใครเลยนอกจากสุนทรี
โอเคนะ
จะมาหลอกอะไรอีกล่ะ บอกแล้วว่าไม่กลัวผี ชายหนุ่มพูดเสียงอู้อู้ เพราะมีแปรงสีฟันอยู่ในปาก จะกลัวหรือไม่กลัวก็ช่างเถอะ ช่วยออกไปจากบ้านฉันที ขอร้อง บะพินโยยกแปรงสีฟันชี้หน้า ผีเจ้าถิ่นอย่างเหลืออด ฉันซื้อบ้านนี้มาแล้ว บ้านนี้ต้องเป็นของฉันสิ
บ้า
คิดจะอยู่ไปคนเดียวจนโลกแตกหรือไง ขอร้องดีๆไม่ฟังแบบนี้ ฉันจะใช้วิธีเด็ดขาดแล้วนะ พินโยบ้วนฟองยาสีฟันทิ้ง เอาสิ อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะแน่กว่ากัน
บ้า
พินโยกับสุนทรีมอง พินโยกับสุนทรีมองหน้ากันด้วยแววตาอาฆาตมาตร้าย ทั้งสองถลึงตาโต้ตอบกันอยู่พักหนึ่งแล้วจึงหันหลังให้กัน นับตั้งแต่บัดนั้นพวกเขาประกาศสงครามกัน สงครามคนไล่ผีออกจากบ้านและผีไล่คนออกจากบ้าน ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคนกับผี โปรดติดตาม ร่างของสุนทรีจางหายไปในห้องน้ำและไปปรากฏตัวอีกครั้งที่ห้องนอนขณะที่พินโยอาบน้ำแล้ว กำลังจะแต่งตัวออกไปข้างนอก ผีสาวห้อยหัวลงมาจากเพดาน ผมเส้นเล็กยาวทอดลงมาแตะบ่าของชายหนุ่มอย่างน่าขนลุก
ปวดขี้
ชายหนุ่มหันไปเลิกคิ้วมองสุนทรีบนเพดานอย่างเหยียดเหยียด ไม่มีอาการตกใจแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นทำให้ผีเสียกำลังใจอย่างมาก
ข้าละสงสารเองจริงๆ
เวลาแต่งตัวก็ไม่เว้นเลยหรือไง
บ้า
เป็นสาวเป็นแซ่มาจ้องผู้ชายแต่งตัวอย่างนี้ไม่มีมารยาท เอาบ้านฉันคืนมา
โอเคนะ
เสียงผีบนเพดานเย็นเฉียบ ไม่ให้ บ้านนี้ฉันซื้อมา บ้านนี้ของฉัน พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
ฮ่าฮ่
พินโยแยกเขี้ยวหันไปจังก้า ท้าทาย ผีขณะที่ใช้มือกระตุกผ้าขาวม้าที่นุ่งอยู่เพียงชิ้นเดียวออก
ก็มาดิครับ
ผีก็ผีสิวะ มาเจอเปรตหน่อยเป็นไร วิญญาณที่ห่วงบ้านเบิกตาโพลงมองเห็นร่างของคู่ปรับเพศตรงข้ามในสภาพนุ่งลมหงฟ้า ถึงกับลืมตัวล่วงจากเพดานหายวับไปในทันที โดยมีเสียงหัวเราะสะใจของชายหนุ่มไล่ตามหลังไป ตลอดทั้งวันนั้น พินโยไปทำงานตามปกติ เลิกงานกลับมาแล้วก็กินเหล้ากับเพื่อนตามประสาหนุ่มโสด โดยลืมเรื่องผีสางที่บ้านไปถนัด กว่าจะนึกได้อีกทีก็ตอนที่กลับมาถึงบ้าน แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในบ้านโดยไม่เห็นตัว ชายหนุ่มขมวดคิ้วนิดนึง เมื่อเดินรอบบ้าน แล้วยังหาสุนทรีไม่พบ สุดท้ายก็เดินไปที่เครื่องเสียงที่เปิดเพลงร็อกลั่นกลบเสียงโหยหวนนั้น วิธีนี้ได้ผลอยู่พักหนึ่ง เพราะหลังจากนั้นเมื่อเขากำลังกินข้าวเย็นอยู่ในครัว เขาก็พบกับสิ่งผิดปกติ ในชามแกง ลูกชิ้นปลา ลูกที่ลอยอยู่ในน้ำแกงกลายเป็นใบหน้าของสุนทรีกำลังหัวเราะ
บ้า
เยาะเย้ยวนไปมา เอาสิ กินสิ กินเลย กล้าไหมล่ะ เสียงผีหัวเราะก้อง กล้า พินโยพูดสั้นๆ แล้วตักลูกชิ้นเข้าปากเคี้ยว เสียงหัวเราะของอีกฝ่ายกลับกลายเป็นเสียงหวีดร้องตกใจ ชายหนุ่มค่อยๆเคี้ยวลูกชิ้นอย่างใจเย็นจนหมดชาม แล้วจึงเอนหลังอย่างสบายใจ อืม อร่อยกว่าทุกวัน
ฮ่าฮ่า
คืนนั้นพินโยอาบน้ำ เนื้อตัวสบายเนื้อสบายตัวแล้ว ก็ปูเตียงกำลังจะเข้านอน เขาชะงักนิดนึง เมื่อได้ยินเสียงลมหวีดหวิววูบหนึ่ง ข้างหลังแม้ว่าจะปิดหน้าต่างแล้วก็ตาม เขายืนเท้าสะเอวอย่างเหนื่อยหน่ายจะเป็นใครไปได้อีกเล่า บอกไว้ก่อนนะ ถ้าคืนนี้เล่นอะไรแผลงๆแล้วก็ ฉันจะปล้ำจริงๆด้วย มีเสียงลมหวีดหวิวและเสียงของสุนทรีแว่วในห้อง คนอย่างเธอน่ะเหรอจะมาปล้ำผีอย่างฉัน จะลองดูไหมล่ะ ชายหนุ่มขยับขอบกางเกงและ ชายหางตามองความว่างเปล่า ปลายเตียงหลังจากนั้นทั้งคืนพินโยก็ได้นอนอย่างสงบสุขไม่มีสิ่งใดมารบกวนอีกเลย จนตะวันเกือบจะตั้งตรงหัวนั่นแหละ เขาถึงลุกขึ้นมาจากเตียงได้ เมื่อเดินออกจากห้องนอน มาที่ห้องรับแขก เขาก็รู้สึก สิ่งผิดปกติ ชายหญิงมากมายหลากหลายอายุนอนเกลื่อนกลาดเต็มบ้านไปหมด บ้างนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้โยก บ้างนอนบนโซฟา บ้างเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้น พินโยรู้สึกขุ่นมัวขึ้นมาทันที ชายหนุ่มเดินไปเขย่าแขนสุนทรีที่กำลังนั่งหลับนกอยู่ไม่รู้เรื่อง ผีสาวปรือตาเงยมองหน้าเขาอย่างงงๆ คนอะไรนอนตื่นสายนัก ปล่อยให้ผีรอจนเที่ยงอยู่แล้ว หัดเกรงใจผีซะบ้างสิ นี่อุตส่าห์ไปตามผีจากบ้านใกล้ๆมาช่วยหลอก กลายเป็นต้องมานั่งรอเธอจนหลับไปหมดแล้วเนี่ย พินโยยกมือขึ้นเกาหัวแกลกแกลกแกลก ทั้งโมโหและขำในเวลาเดียวกัน นี่แม่คุณ ฉันอ่านหนังสือสมบัติผู้ดีมาตั้งแต่เด็ก ไม่เห็นมีบทไหนบอกเลยว่าต้องเกรงใจผี แล้วอีกอย่างนี่มันบ้านฉัน ฉันตื่นกี่โมงมันก็เรื่องของฉันสิ ใครบอก นี่บ้านฉันต่างหาก ฉันตายในบ้านนี้ ขอโทษทีเถอะ ถ้าเถียงกันเรื่องนี้จนเบื่อแล้ว เอาเป็นว่าต่อไปนี้เราต่างคนต่างอยู่กันดีไหม เธอจะอยู่บ้านเดียว กับฉันก็ไม่ว่า ไม่ต้องโผล่มาระราน เธอไม่ต้องมาไล่ฉัน ฉันก็ไม่ต้องไล่เธอ ตกลงไหม ผีสาวเงียบไปนิดนึง ก็ได้ พินโยเห็นสุนทรีเดินไปปลุกวิญญาณจากบ้านอื่น ให้ตื่น และแยกย้ายกลับบ้านของตัวเองได้แล้ว วิญญาณเหล่านั้นต่างบ่นพึมพำเล็กน้อย ก่อนที่จะพากันเดินออกจากประตูจางหายไปกับแสงแดดในยามเที่ยงวัน เหลือเพียงเขาและเธอยืนอยู่ในบ้านเท่านั้น เราอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ต้องเจอกันอีกก็ดีเหมือนกัน คิดเสียว่าไม่มีอีกฝ่ายอยู่ในบ้าน สุนทรีพูดเบาๆขณะยืนหันหลัง ให้เขา ฝากดูแลบ้านด้วยแล้วกัน อย่าปล่อยให้บ้านรก พ่อกับแม่ ซ่อนรูปถ่ายฉันอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าปลายเตียง อย่างน้อยก็ขอให้เธอหยิบมันออกมาเช็ดบ้าง ฉันจะไม่กวนเธออีก ขออย่างเดียวให้ปัดกวาดถูบ้านแทนฉันด้วย ถึงฉันตายไปแล้วก็ยังเป็นห่วงบ้าน
โอเคนะ
พินโยทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ร่างของสุนทรีกลับเลือนหายไปเสียก่อน บ้านเดี่ยวหลังนี้กลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ตั้งแต่นี้เขาคงไม่ได้เจอกับเธอในกระจกในตู้เย็นในชามก๋วยเตี๋ยวอีก ชายหนุ่มชะงักไปนิดหนึ่งเมื่อคิดถึงจุดนี้ บ้านคงจะเงียบลงมากทีเดียว
บ้า
พินโยเดินไปยังห้องนอนใหญ่ชั้นบน เปิดตู้เสื้อผ้าปลายเตียงแล้วลองสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง จนเห็นว่า หิ้งวางผ้านวมด้านบนสุดมีกรอบรูปไม้กรอบหนึ่ง วางคว่ำอยู่ด้านในมุมลับ หยิบออกมาดูเห็นเป็นรูปถ่ายหน้าตรงของหญิงสาวคนหนึ่งในสภาพเคลอะฝุ่นจนดำ เขาจำได้ทันทีว่าคือรูปถ่ายของสุนทรี ตอนยังมีชีวิตอยู่จัดเป็นหญิงสาวที่สวยงามคนหนึ่ง เพียงแต่แววตาของเธอนั้นเศร้าจนดูเหมือนแบกโลกทั้งโลกเอาไว้ อาจเป็นรูปถ่ายช่วงท้ายๆของชีวิตวัยสาวของเธอ ชายหนุ่มถอนหายใจยาว รู้สึกถึงความสงสารที่เข้ามาเกาะกุมหัวใจอย่างท่วมท้น ยืนดูรูปอยู่ครู่หนึ่งก็ยกไปที่ห้องน้ำ บิดผ้าผืนเล็กๆชุบน้ำมาเช็ดกรอบรูปแผ่วเบา ไม่นานก็เป็นกรอบรูปที่ดูสดใสใบหนึ่ง พินโยตั้งกรอบรูปไว้มุมตู้ใต้หิ้งพระ รินน้ำใส่แก้วมาตั้ง รินน้ำใส่แก้วมาตั้งตรงหน้า แม้ว่าบ้านหลังนี้จะเงียบสงบเพราะมีแต่เขาเพียงคนเดียวที่ใช้ชีวิตอยู่ แต่เขาก็รู้สึกได้ไม่ยากว่าสุนทรีเองก็คงอยู่แถวๆนี้ คงมีความสุขมากขึ้น ที่เขาได้พาเธอออกจากตู้เสื้อผ้าอันมืดทึบ สู่ความสว่างเสียที ตั้งแต่นั้นมาบ้านเดี่ยวหลังเล็กนี้ก็ไม่มี ก็ไม่เคยว่างเว้นจากเสียงปัดกวาดเช็ดถูบ้านอีกเลย พินโยยอมรับว่าตัวเองที่แท้จริงเป็นคนที่ขี้เกียจทำงานบ้านอย่างที่สุด แต่ที่เขาทำอยู่ทุกวัน เป็นการทำเพราะว่าวิญญาณที่อยู่ร่วมกับบ้านกับเขาโดยสัญญาว่าจะไม่ปรากฏตัวออกมารบกวนเขา นั้นเป็นห่วงบ้านนี้แค่ไหน ยามดึกคืนหนึ่ง ภิญโญวางแก้วน้ำถวายพระพุทธและวางรูปถ่ายของสุนทรีที่ต่ำกว่า ก่อนจะเข้าห้องเตรียมตัวนอนปกติ ขณะกำลังเอนหลัง นั่นเองร่างของสุนทรีก็ปรากฏที่ปลายเตียง สีหน้าของวิญญาณหญิงงามนั้นดูยากคาดเดา ณ เวลานี้เธอกำลังสุขหรือเศร้า ขอบใจที่ช่วยดูแลบ้านแทนฉันมาตลอด ขอบใจจริงๆ เธอยิ้ม ต่อไปนี้ จะไม่มีฉันอยู่ในบ้านหลังนี้อีกแล้ว ฉันอยากจะขอร้องให้เธอช่วยดูแลบ้านต่อไปเถิด อย่างน้อยที่นี่เป็นบ้านที่เธอต้องอยู่ไปอีกนาน หมายความว่าไง ไม่มีเธออยู่ในบ้านหลังนี้อีกแล้ว ภิญโญทวนคำพูดของผีสาว ฉันหมดอายุขัยการเป็นวิญญาณแล้ว ฉันจะไปเกิดใหม่ ชายหนุ่มนั่งอึ้งไปนาน พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปเกิดใหม่แล้ว คืนนี้ฉันจะมาลาเธอเสียที ขอบใจจริงๆสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
โอเคนะ
ตลอดคืนนั้นภิญโญได้มีโอกาสพูดคุยกับสุนทรีอย่างยาวนานเป็นครั้งแรก จนกระทั่งช่วงใกล้รุ่งที่วิญญาณของสุนทรีอ่อนกำลังลงไปมากแล้ว ชายหนุ่มก็สวดมนต์ให้กับเธอเพื่อหวังให้เธอไปผุดไปเกิดในภพชาติที่ดีกว่าเดิม และอธิษฐานขอให้ภพชาติต่อไปของสุนทรีได้ประกอบคุณงามความดีมากๆ เพื่อจะได้พ้นบ่วงกรรมเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต พอแสงแรกของวันใหม่แตะขอบฟ้า สุนทรีก็ยื่นมือบอบบางมาจับมือของเขา และเอ่ยคำลาอย่างอาวรณ์ก่อนจะจางหายไปกับอากาศธาตุ ภิญโญเหม่อมองท้องฟ้ายามเช้าที่กำลังทอแสงเรืองรองอยู่นอกหน้าต่าง ยอมรับว่าตัวเองก็อาลัยอาวรณ์อดีตคู่ปรับนี้เหลือเกิน จวบจนกระทั่งยามสาย ชายหนุ่มก็เดินออกจากห้องนอน คว้าไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดใบไม้หน้าบ้าน ตัดแต่งกิ่งไม้ใบหญ้าลงมือกวาดบ้านซักผ้าม่าน รู้สึกว่าบ้านเริ่มสะอาดขึ้นทีละน้อย ชายหนุ่มมองผลงานของตัวเองอย่างภูมิใจ บ้านหลังนี้ได้รับการดูแลอย่างดีสมกับที่เจ้าของหวงแหนแล้ว ภิญโญเงยหน้ามองท้องฟ้าสีคราม เขาดีใจกับตัวเองวันนี้จริงๆ ถ้าสุนทรีไปเกิดใหม่ในที่ใดสักแห่ง ได้เห็นบ้านของเขาก็คงดีใจเช่นกัน